À, thì mà lên nè đó à, là bỏ Hả? Yeah. À, Thử thì... chút mà lên cho con đấy Mưa này say, à, Hoài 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 say. Hoài มือไหนตัวเบญานะปลเทีหอยบญามือเลยทุกคนเลยเยงนหนาไปทุกคนเลยเยีนงำต้น โอเคสบายดีมูอี่กูทุกคนพบกับขบวนเจ้ากิ้งก้าวมืนอนี้ได้ออกปลากิ้งก้าทุกคนเดี๋ยวไปกับพันยาไปนะพ่าพันธุ์ฮาเลาะปลาก่อนเธอเมย์เมย์อยู่เพื่อนอะไรนะทางลำบากหลายทุกคนเบื้องสภาพลวดเธอเ้าก็บวันสุดท้ายเบื้องนะแต่๋ยวเอาคนทางออกมาเนี่ยโอ้จะไล่อะไรแต่เ้าก็มาเปิดกล่องอยู่กลางปลาเลยกลางทางเลยสะผ่าทางคือเห็นอะไรพี่น้องนะเอ้า ปไปจะได้ติดตามมือดำันนะโอนตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดแปดโมงนะครับประมาณนี้แหละ Beep <laughs> beep. และฮาหาล็อปลาก่อนตั้งภรรยาไปนะหาล็อปลาก่อนมาเหมือนจะกินหอยจะกินกระหอกกันเลยชิพาเพื่อนเขาปลาทุกคนแต่ว่ามันจได้หรือบด้ก็ติดตามมือนำกันนะจะได้เลยนี้การปิมาบหรือเหน่วยกาได้ชิมหน่วยกันเรากระหอกกันนะเราหอยโอ้ยกระหอกสิเด็มันสิโอเคไปชิมาลูมาลกับมือนำกันทุกคนเป็นจ่าเอา กินข้าวกินน้ำแล้วนะเพราะว่ากินข้าววัได้ท้ายพี่น้องพีได้เบิ่งนะเพราะจำเจลทุกคนมีน่ากินนะเอาโอเคไปนี่นะทุกคนพูดด้วยนี่นะเอาชีึ้นพูดด้ยนี่แหละคือไปตำจ่ายนะทุกคนเราหลอกไปตำจ่ายเลยเราเก็บหอยหลักยิงเขาเลยนะเอาชิมาประมาณกระเบิ่งนดีกันเมื่อคืนนี่พ้นตกแห้งขนาดทุกคน

เห็นอยู่เปล่าใช้โมคอยออกนะทุกคนว่าพ้นมันกับโตกลิ้นเลยนะชมเดี๋ยวนี้มันคือน,นี่กับว่าน,นี่กับระดับวะจนน้ำแต้แกงงไนแล้น้ำหลุนหัวทุกคนแต่วันนี้มันก็ท่านใหญ่เห็นพ่อหน่วยนะหน่อฮอไไยก,อออกันนะี๋ยวชะละไปเรื่อยๆทุกคนเอาจีมาร์หรือบูมานกันนะ Bài thằng này cứ câu Tên ta đại bó Nục nụ có bởi đi nghe bên họ nữa bạn Nên xin lọng bên lực lực phải lại ba lực luôn á mô màn bỏ Bỏ mai không hả khứ giặc Bị đen các bạn เดงหน่อยนะนระมาประมาณไปนี่วันนี้เราก็ย่างขึ้นจ่ายพูดทุกคนบ่มีวีวลแลววเลยนะเงียบจัดว่าตอนนี้กับเวลาประมาณบ่ายโม่

Uh, Men, mèn đấy no. đi đây này, nhiều kìa nè đấy nè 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 này nè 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 หน่วยเติบหอยหอมหอยหอมมันมันคิดว่ามันจะออกออกคือกันทุกคนนี่นยทุกคนซ้ำหนีพอดีไล่แต่เทไรน,นี่หนึ่งสองสามสี่สี่หน่วยไปได้เดีวยว จะได้นาพวงไปเลยนาพวงไปเลยโยงครบเพิ่นทำเลยนะทุกคนเลย Ô oh, kinh dạng các thôi cao นะทุกคนแต่ก็กลัวเพิ่นเก็บอยู่ตรงนี้แหละ ำห้องน่อยติหน,น้มันมันโตลงเต็มมากแต่ล่างผูกใครทุกคนคยำเหนียววัรนศาสตร์พักไร้นี่ทุกคนเด้อ อ uh ืนออกกมี่ทุกคนเลยชนอยู่ทุกคนโดยนี้ชวนโดยนี้ตายโดยนี้ก็ตายเปิดกีฬาไฮไลท์อยู่ Come yeah. on. mặt được hòm mà, hò mà lửa hả mọi là mở hả? mở lửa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  mở hoài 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 <laughs> มือ <Será>. oh. ่นไหนไหนโอ้โตัวเบญานะประเทียนหอยบเบญานมือ่นเลยทุกคนเลยเยงหนาไปทุกคนเลยเียงน้ำต้นเนอะ เก็บในไลายเลยทุกคนมันมันอยู่โฮมชุดเดียวเนี่ยต่ว่าคนบังคอยแต่กเก็บนะเพราะมันเป็นพกปลาหุนี่จะหน่อยแล้วทีนี่แหละใส่นี่แหละทางเอารู้นะส่วนแล้วเ,เก็บใหญ่นะทุกคนประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ประมาณ,มอาอมาณเอาชิมหน่อยแล้นะ نوعا โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได like ้เดินทางออกเตาป่าเลยทุกคนเลยเนาะผู้สูงือนะจิได้ได้แต่หอยทุกคนเลยเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นนะหอยแล้วก็เอาน้ำใหม่เมื่อทุกคนนะโอ้ยยุงลายมาไวปุ๊บยุงก่อนเอ้าไปเบิ่งมา่วยจิได้หอยลายสิมได้ทุกคนไปติดตามมือกำกันเดี๋ยวเาอยไปหอดเทียนแล้วหอยเฉ พี่นอ้องให้ด้วเบิ้งนะวางให้สร็ดได้หอยทำได้นะประมาณชั่ระมงหกชิฟหน่วยแหละข,า,ขาดวานะเดี๋ยวห้องก็เลาะประมาณชั่วโมงกว่าแหละมันก็กลัวก็เลยดเดินทางกลับปล่อยห้องก็เลยออกจากบ้านกันใกล้เถึงทุกคนแต่ว่าทางมันกระบ,บากระบ,บาดเนี่ยเพื่อชิ่หัดบาทนะโอเคโอเค Dạ thôi chị nhẹ cái nó cầm hoi nè hai phi nông này bưng rồi, lại là xem đây Nó mày đi Tí áo thì bưng nó mày lại chị Chị bưng hoi, đại lại ตัดมาเกตัวมังโอเคสุกค่ะแปลงน่ะคุณดาแปลงนะทุกคนคุณนา À, thôi nào đại thôi con sẽ có màn đại có nữa. Lòng, lòng nữa. Ừ. Ừ. Lái, nó rồi nó nạp rồi à không phải gì đâu không không ừ. Thì... không หกสิบสองหกปลอยหน่ยทุกคนนะอกวนะประมาณลอยกวนหน่อยลอยน้อยหน่อยเหมือเดินะคนัอก้างไปไนี้างจไหน เพ่ทุกคนนะเดีนยทุคนทางพันหาบนไปจากไป้ะทุกคนดปกินไอ้ปเพ่น่นะโปรเพ่มาตดทุกคนงานลกกัวนกกลดวตัรถรถเท่ากับปลาไก่เตอวอทุกคนประมาณสอกิโไปนะ ถือว่าเข้าชิหาบนะเข้าชิหาบอันนี้มันเต้งน้องใหม่แล้วก็ห้อยหัวเลยไปหารถไปเลยตืว่าอีลายเรือนะมาแต่ละเที่ยวเ่ยวันนี้เลยให้เดทายให้พี่น้องให้เบิ้งไอ้เดทีทายให้ทีทายเบิ้งต้นต้นหาบทุกคนด้วเอลชิอ่อนเอลชิแข็งดีตามติดตามทุกคนถูกกันนะ มามาิแเฉยนักันทุกคน้วยมาสมเลยได้